BT 20
ตั้งวิดีโอตั้งจอขึ้น
เมื่อกี้นี่ผมตัวเล็กนะผมเล่นเยอะไป
เมื่อกี้หลุดไปตัว ตัวที่สาม ตัวที่สามจะขึ้นหรือไม่หายากแท้ตัวที่สาม โอ้ย
พอช็อกขึ้นปุ๊บออกต่อออกต่อ
ปลาหรือไดโนเสาร์เดี๋ยวนี้
จักไอ้ว่าไม่นขอตัวเงินตัวทองมันดิ
คุณรู้สึกหรือยัง <laughs> ว่ามันยังไม่ขึ้น
โอ้เห็นแต่หาง
นี่ไงเป็นไงล่ะ คุณรู้สึกหรือยังว่ามันยังไม่ขึ้น
โอ้โหเบอเริ่มเลย
โอ้ยเต็มปากอีกแล้ว
ปลดยากอีกแล้ว คือน้องปลดเองเด้อว่าปลดอย่างธรรมชาติ
โอ้8 โลอุ้ย
โอ้ยจะหลุดแล้ว
เงี้ยงเดียวไหม
โอ้ย
อุ้ยตัวเมื่อกี้ตัวปูตัวกัด
เนี่ยเมื่อกี้ตัวน้อยพี่
นี่น้อยกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
โอ้พี่ระวังเบ็ด ขอจับมือกับไตนะครับ มันยอดเยี่ยมจริงๆ
ลำแชะหวานเจี๊ยบ
บอกแล้วกัดปิดกัน
เก็บมือดิ
โอเคหนึ่งสอง